มาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรีลพบุรีค่ะ คณะวิทยาการจัดการสาขาทรัพยากรบุคคลค่ะ วันนี้รู้สึก รู้สึกดีใจนะคะ ที่แบบสองปีสามปีที่รอมาค่ะ
มาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรีค่ะ คณะวิทยาการจัดการสาขาวิชาการบัญชีค่ะ บัญชีบัณฑิตค่ะ ก็มาตั้งแต่ตีสี่ค่ะ <laughs> เพื่อมาแต่งหน้า แล้วก็เตรียมจะมาถ่ายรูปกับกับครอบครัวค่ะ
จากมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรีครับ อยู่คณะเทคโนโลยีสารสนเทศ สาขาครุศาสตร์คอมพิวเตอร์ครับ วันนี้ก็รู้สึก ตื่นเต้นแล้วก็ดีใจครับ
คุณแม่มาร่วมยินดีรับปริญญาบัตรลูกชายค่ะ แล้วก็อยากจะฝากถึงบัณฑิตทุกทุกคนนะคะ ที่ได้รับไปแล้วก็ขอให้ทำหน้าที่ของความเป็นบัณฑิตให้ดีที่สุดค่ะ
ค่ะ วันนี้มารับปริญญาของหลานชายค่ะ ก็อยากจะบอกบัณฑิตว่าขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ความหวังของหมู่บ้านค่ะทำสำเร็จแล้วค่ะ
มาร่วมแสดงความยินดีกับน้องๆในคณะครับสำหรับบรรยากาศวันนี้ก็ รู้สึกเต็มไปด้วยความน่ายินดีนะครับ ของทั้งครอบครัวอาจารย์หรือตัวบัณฑิตเองนะครับ ก็ ยินดีกับ ฝากยินดีกับบัณฑิตทุกท่านทุกคนเลยครับ
ค่ะ มาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรีลพบุรีค่ะ สาขารัฐประศาสนศาสตร์ คณะมนุษยศาสตร์สังคมศาสตร์ค่ะ การเตรียมตัวก็ตื่นนู้นเลยค่ะตีสองเนาะเพราะเนื่องจากว่าเราต้องใช้เวลาในการทำผมแต่งหน้าแล้วก็ให้เวลาในการเดินทางจาก บ้านแพ้วมาที่นี่ด้วย เพราะเนื่องจากว่าเท่าที่ทราบมาเพราะว่าเส้นทางที่เรามานั้นก็คือว่าเขาทำถนนใหม่ ก็เลยกลัวว่ารถจะติดนะคะ แต่พอมาแล้วโอเครถไม่ติดใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงค่ะในการเดินทาง
ค่ะมารับพี่สาวนะคะวันนี้ก็รู้สึกแบบดีใจภูมิใจในตัวพี่สาวที่เขาเรียนจบเพราะว่าเขาตั้งใจแบบ ความพยายามเขาอะค่ะตั้งใจเรียนแบบจนจบได้ก็รู้สึกประสบความสำเร็จกับพี่สาวด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ มาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรีค่ะเอ่อคณะครุศาสตร์ค่ะเอ่อสาขาวิทยาศาสตร์ทั่วไปค่ะ แล้วก็รู้สึก ดีใจมากค่ะที่ได้รับสักทีหนึ่ง
ค่ะมาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรีนะคะ คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีค่ะ สาขาวิทยาศาสตร์ทั่วไปค่ะ การเตรียมตัวนะคะก็ เดินทางมาจาก ลพบุรีค่ะ มานอนที่นี่แล้วก็ตื่นตีสองแต่งหน้าทำผมอะไรเงี้ยค่ะ
วันนี้ก็มารับปริญญาของแฟนนะครับ ซึ่งสำเร็จการศึกษาครุศาสตร์บัณฑิตนะครับ ก็ในณโอกาสนี้นะครับ ก็ขอแสดงความยินดีกับบัณฑิตทุกท่านนะครับ ที่ สำเร็จการศึกษานะครับ เพื่อที่จะนำความรู้เนี่ยมาพัฒนาประเทศชาติ แล้วก็รับใช้ประชาชน
ค่ะมาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรีค่ะ จากสาขาวิชาการจัดการค่ะ คณะวิทยาการจัดการค่ะ การเตรียมความพร้อมในวันนี้นะคะ ก็เบื้องต้นก็คือ สำรวจเส้นทางในการเดินทางค่ะ เพื่อที่จะมาให้ทันเวลาค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะเป็นคุณครูของน้องนะคะ มารับปริญญากับน้องนะคะ ก็คืออยากจะฝากให้ทุกๆคนนะคะทำความสำเร็จของในชีวิตของตัวเองให้เต็มที่นะคะ